หมอดูก็ทักขึ้นมาว่าเฮ้ยบ้านคุณมีครุฑนะ
อืม
คุณบูชาไม่ได้
อืม
แต่เขาก็บอกเขาไม่มีนะ จนเขาก็ไปหาจนเจอ เราจะไม่ได้สื่อสารกับเหมือนกับว่าเวลาท่านจะสื่อสารกับเราอ่ะมันจะไม่ได้เป็นเสียงพูดหรืออะไรแต่มันจะเกิดสภาวะขึ้นแล้วเหมือนกับความคิดมันก็จะบอกว่าอยู่ตรงนี้
อืม ก็องค์นี้ใช่ไหมที่พี่วินเล่าให้ฟังตอนแรกว่าที่มีเกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์กับช่างใช่ไหม
องค์นี้ใช่
องค์นี้อ๋อ
ช่างบอกว่าให้แก้แบบด้วยการเอาส่วนนี้ออก
ครับ
ปรับตรงนู้นตรงนี้ให้ไม่เหมือนเดิมเราก็ทำเพิ่มได้อะไรเงี้ยโทรศัพท์ตัดเลย
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาครุฑกับเรื่องเล่าตำนานองค์พญาครุฑ คลิปนี้ผมพาทุกท่านมาที่บ้านคุณวิน นักธุรกิจท่านหนึ่ง ผู้ที่มีความศรัทธาองค์พญาครุฑและเป็นผู้รังสรรค์ผลงานด้วยลายเส้น วาดพญาครุฑตามจินตนาการของตัวเอง โดยแต่ละรูปที่วาดนั้นจะเป็นเอกลักษณ์มากๆครับ และยังมีงานปั้นเพื่อไว้บูชาเป็นสิริมงคลในครอบครัว รวมถึงคุณวินได้ศึกษาเรื่องราวของพญาครุฑมาหลายประเทศ ในคลิปนี้คุณวินได้ออกมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับทุกท่าน
ที่ฝันนะครับจนมาถึงวันนี้20 ปีพอดีเลยเป๊ะเลยตอนนั้นได้บวชแล้วก็ตอนนั้นคือไม่ได้ทำงานว่างแล้วก็พอดีมีอาจารย์ประจำพรรษาอยู่ที่วัดแค พ่อแม่ก็ให้บวช แล้วเราก็ระหว่างที่บวชน่ะ เราก็ฝันว่าท่านได้เอาท่านมาอยู่ด้วยฝันเห็นพญาครุฑขี่อยู่บนหลังสิงโต
อืม
แล้วเราก็อุ้มใส่จีวรมา พออุ้มใส่จีวรเสร็จแล้วเราก็ตื่นแต่ฝันน่ะคือมันเหมือนจริงมากจนแบบว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราหา ในจีวรนะว่าที่เราเก็บไว้ในจีวรนี่แต่ว่าไม่มีถึงรู้ว่าเป็นความฝัน แล้วก็สิ่งที่ทำได้ตอนนั้นก็คือเขียนภาพแล้วก็จดบันทึกว่า ได้เจอแบบนี้แบบนี้วันนี้เวลานี้ หลังจากนั้นก็สนใจแต่เรื่องครุฑมาตลอดครับศึกษามาตลอด เหมือนกับกางแขนแล้วก็ยืนอยู่บนหลังสิงโตครับซึ่งมารู้ในตอนหลังว่าตัวเราเองนี่แหละเกิดลัคนาราศีสิงห์ เพิ่งมารู้ว่าเกี่ยวพันกันหลังจากที่ดูดวงเริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถึงมาได้คำตอบว่าอ๋อ เหมือนกับท่านมาเกาะแล้วเราก็ในฝันคือเราก็อุ้มท่านมาด้วย
อื หลังจากนั้นพอเริ่มจากความฝันแล้วพี่วินเริ่มบูชาต่อเนื่อง
เริ่มบูชาเริ่มสะสมเริ่มเขียนงานท่านเก็บเอง แล้วจนตอนหลังก็เริ่มมาทำเทวรูปเพราะว่าการทำเทวรูปคือเราศึกษาแล้วเรารู้ว่าท่านมีปางต่างๆที่มากกว่าที่เราเห็นแต่ไม่มีคนทำ ดังนั้นผมก็เลยทำเองเพื่อบูชา
ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าที่ศึกษามามีปางอะไรบ้างลักษณะยังไงบ้าง
ประทานพรซึ่งท่านก็จะอยู่ในทักษณะแบบนี้ หรือว่าปางแสดงธรรมหรือว่าจะมีรูปลักษณ์ในการ แสดงมุทรามือต่างๆของท่านมากมายคือไม่ได้อยู่ในท่าที่กางแขน อย่างเดียวครับจะมีทั้งท่ายืนท่านั่งถ้าเราศึกษาจริงๆคือเยอะมากแล้วก็มีหลายความเชื่อหลายๆศาสนาหลายๆประเทศจะมี เทวดาที่มีลักษณะเป็นมนุษย์ครึ่งนกแบบนี้อยู่แทบทุกที่เลย
พี่วินช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าพี่วินไปเจอที่ไหนบ้างเวลาไปศึกษา
มาชูปิกชูก็มีนะ ผมมีภาพเดี๋ยวผมอาจจะส่งให้ครับญี่ปุ่นก็มีเทวดาถือขลุ่ย เขาจะเรียกกันว่าคารุระซึ่งก็มาจากคารุล่าโดยตรงเลยคือครุฑเลย เกาหลีญี่ปุ่นก็จะคล้ายๆกัน จีนมีเทพเจ้าลุยกงที่ถือค้อนเป็นร่างเทวดาหน้านก แล้วก็ควบคุมสายฟ้า
ที่พี่วินศึกษามาที่คือเล่าให้ฟัง ว่าพญาครุฑเนี่ยต้นตำรับอยู่ที่ไหนนะครับ
ที่ผมไปสืบค้นนะความเชื่อที่เก่าแก่ที่สุดคือทิเบตเขาจะมีภูเขาเลยที่เรียกว่าคารูดาวัลเล่ ภูเขาครุฑความเชื่อของที่เนี่ยก็คือจะมีครุฑทั้งหมด5สี ดินน้ำไฟลมจักรวาลแล้วจะมีสีที่ต่างกัน และครุฑที่เนี่ยก็จะมีลักษณะปุงพลุยไม่ได้เป็นพาหนะของใครครุฑที่นี่คือเป็นอิสระแล้ว ภายหลังอ่ะผนวกความเชื่อกันก็ครุฑที่เนี่ยคือครุฑที่ปกป้องศาสนาพุทธนิกายมหายาน สำหรับครุฑที่ทิเบตนะครับ
จากการศึกษาครั้งนั้นที่ผ่านมามาเริ่มวาดรูปจริงๆจังๆได้อย่างไรครับ
ผมมาเขียนรูปมาตลอดอยู่แล้ว แต่พอเหมือนกับผมได้เจอท่านน่ะเหมือนกับเราก็ล็อกเป้าหมายเลยว่าเนี่ย เราก็เขียนแต่อย่างเงี้ย พอเราศึกษาว่าจะวางมุทราแบบนี้แบบนี้ก็จะออกแบบไว้ก่อนเพื่อจะมาทำเป็นงานเทวรูปใช่ไหมครับ ระหว่างที่เราเขียนน่ะอันนี้ความเชื่อของผมนะที่ผมเจอนะครับก็คือเหมือนกับว่ามันจะเกิดสภาวะขึ้น ในใจเราอะเราจดจ่ออยู่กับงานเราไม่ได้สนใจอย่างอื่นแต่มันจะมีสภาวะเกิดขึ้น แล้วเราก็จะรู้สึกว่าท่านอะมาแล้ว งานมันก็จะเขียนแบบไปทีเดียวจนเสร็จเลยครับส่วนมากจะเป็นอย่างนี้แทบทุกงาน
อย่างยกตัวอย่างได้ไหมครับอย่างรูปที่พี่วินเขียนให้ล่าสุด
อ๋อฮะ
ลักษณะปางนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ประทานพรจะเป็นปางเดียวกับที่ผมทำเป็นเทวรูปที่อยู่ด้านบนนะครับ อ่าฮะก็จะเป็นลักษณะเดียวกันคือ ท่านจะอยู่ในจะยืนแล้วก็ทำมือในลักษณะนี้ซึ่งองค์ปางลักษณะนี้เป็นเทวรูปที่อินเดีย มีด้วย
ก็เลยวาดรังสรรค์มาเป็นแบบนั้น
ใช่ แล้วก็จะมีหลายๆหลายๆแบบถือดอกบัวก็มีทั้งเดิมเขามีเหมือนกันครับถือน้ำหม้อน้ำ
และนี่ก็เป็นภาพที่คุณวินวาดรูปพญาครุฑองค์ล่าสุด เรียกว่าครุฑเทวดา ปางประทานพร มอบให้กับทางช่องราชาครุฑ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ในอนาคตหากมีโอกาส ช่องราชาครุฑจะทำงานปั้นเป็นงานศิลปะเสมือนจริง ให้กับแฟนรายการและคนที่อยากบูชาฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
พี่วินเคยเอาไปปั้นเป็นรูปร่างจริงจังไหมครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ก็ผมทำออกมาแล้วสองเวอร์ชั่นก็คือปางประทานพรกับปางแสดงธรรมมาจากที่บอกก็คือผมไม่สามารถหาเทวรูปลักษณะอย่างเงี้ย ที่คนอื่นทำได้ผมก็เลยทำเองทีเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะเจตนาของผมก็คือตั้งใจทำไปแค่หนึ่งชิ้นอย่างละหนึ่งชิ้นเพื่อบูชาเองที่บ้านแต่ทีเนี้ยพอเราทำไปแล้วนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขารู้จักเราเขาก็ไม่รู้ว่าเราชอบทางนี้นะพอเขาเห็นงานเขาชอบเขาบอกให้วินพี่เอาด้วยคนนี้ก็เอาด้วย ก็เลย สรุปทำให้อยู่เฉพาะในวงที่คนที่เรารู้จักทำแค่9ชิ้น เพราะว่าตอนที่ผมเริ่มทำเนี่ยมันเป็นปีที่ร.9ท่านยังอยู่ เราก็เลยกำหนดแค่ว่าผมทำแค่9ชิ้นนะ ก็ตรงกับจำนวนคนที่ต้องการงานของเราโดยที่ไม่ได้ออกตลาดตอนที่ผมโพสต์ลงไปในเพจเนี่ย มี ศูนย์พระ แม้แต่คนต่างชาติก็มีเข้ามาขอซื้องานแต่ผมไม่ได้ขายใครครับก็คืองานก็จะอยู่แค่ในกลุ่ม มีข้าราชการมีเจ้าของกิจการ อยู่แค่ประมาณนี้ครับ
ตอนจัดสร้างครั้งนั้นองค์พญาครุฑอันนี้คือองค์ที่คุณวินวาดขึ้นมาเองแล้วก็สร้างขึ้นมาเองถูกไหม
ผมออกแบบก่อนผมมาเขียนได้
ออกแบบก่อน ครับ
แต่ว่าผมมาปั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็เอาไอเดียของผมอะเขียนภาพแล้วก็ไปให้ลงปั้น ให้ช่างปั้นดูแล้วเราก็เป็นคนคุมแบบจนสำเร็จครับ
ระหว่างที่เอาไปปั้นตอนนั้นเกิดเรื่องราวอะไรไหมครับ
ผมจะดูวันที่จะบอกทางช่างไว้ว่า วันนี้ต้องไหว้นะ แล้วระหว่างที่หล่อขึ้นเป็นงานแล้ว วางอยู่ที่โรงหล่อ ที่โรงหล่อก็โทรมาบอกว่าทำเพิ่มเพราะว่ามีคนสนใจคนเขามาที่โรงหล่อแล้วเขาชอบงานพอเขาพูดแค่นี้โทรศัพท์ดับเลย ที่คุยกันอยู่ดับเลยแล้วก็มันเป็นการโทรไลน์เนาะ
อืม ครับ
เราก็เอ้ยมันดับแล้วเราโทรไปไม่ติดไม่ติดไม่ติดอยู่ประมาณ10 นาที ทีเนี้ยพอเราเข้าไลน์เขาได้ผมกดจากไลน์โทรไป มันไปเด้งเข้าคนอื่น มันก็แปลกเหมือนกับว่า พอเขาสักพักหนึ่งอ่ะผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง40 นาทีประมาณนี้นะครับเขาก็โทรกลับมาเขาก็โทรกลับมาได้แล้ว เขาก็บอกว่าเฮ้ยผม ไม่ได้บอกให้สร้างเพิ่มนะผมแค่แชร์ไอเดียเฉยๆ แล้วแต่ผมก็คิดอยู่แล้วแหละว่า ผมมันไม่ทำเพิ่มแล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่า ช่างเขาก็กลัวเลยเขาก็
อืม
ไม่ยุ่งไม่แชร์ไอเดียให้ทำเพิ่มอีก
เหตุการณ์ครั้งนั้นพี่วินคิดว่าเกิดจากอะไรครับ
ถ้าเราผิดคำพูดกับท่านมันไม่ได้แล้วเวลาท่าน ไม่พอสำหรับผมนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะสำหรับผมที่เคยเจอกับตัวนะ ถ้าเกิดท่านไม่พอใจอ่ะ เวลาท่านลงโทษใครค่อนข้างรุนแรง ค่อนข้างรุนแรง เวลาท่านจะมา เดี๋ยวท่านก็จะเหมือนกับท่านจะลงหาใครเนี่ยท่านจะมาหาใครเนี่ยท่านจะมาเอง มันไม่ใช่ว่าเหมือนกับคนที่จะใช้คำว่ายังไงดีไม่ได้มีสัมพันธ์กับท่าน เชิญท่านบางทีท่านก็ไม่มานะ
อันนี้
ไม่ใช่เอาง่ายๆเรียกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะทำพิธีแล้วเชิญท่านลง
ครับ
มาได้
อืมก็ต้องมีคล้ายๆว่าบุญสัมพันธ์กับท่าน
ใช่
อืม แล้วเรื่องราวในบ้านเนี่ยครับทราบมาว่าพี่วินเนี่ยมีองค์พญาครุฑบูชาไว้เยอะมากใช่ไหม
ใช่
มีองค์ไหนที่แบบเกิดปาฏิหาริย์บ้างเรื่องราวกับพี่วินในบ้านอ่ะ
ที่ผมเจอกับตัวนะจากประสบการณ์ตัวเองนะครับก็คือ ผม นำมวลสารให้ช่างหล่อเป็นองค์ขึ้นมาแล้วคือช่วงนั้นเนี่ยผมจะต้องมาทำสีปิดทองคือผมจะทำสีปิดทององค์ที่อยู่บนห้องพระเองทุกองค์เลย ทีเนี้ย ช่วงนั้นน่ะก็เป็นช่วงที่งานธุรกิจเนาะผมทำนาฬิกาใช่ไหมครับก็ค่อนข้างยุ่ง ผมก็ ทำสีป้ายไว้เฉยๆเป็นสีแดงว่าจะใช้เฉดสีนี้นะ เสร็จแล้วช่วงนั้นยุ่งๆผมก็วางท่านไว้กับพื้นวางกับพื้นเลย
ก็คือวางไม่คิดอะไร
เราไม่ได้คิด
อ่าครับ
นะแต่เราวางแล้วเราก็ไปทำนู่นทำนี่เป็นเวลาเป็นเดือนนะครับคือท่านไม่ได้สนใจท่านเลย
อืม
ปรากฏว่า นาฬิกาที่ลูกค้ามาฝาก เรือนแสนกว่าแสนราคาแสนกว่าบาทนะครับหาย หาไม่เจอหากันไม่เจอจน ปิดร้านปิดบ้านเลยปิดบ้านแล้ว4คน ผมน้องชายน้องสาวคุณแม่ช่วยกันหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนแม่ทักขึ้นมาบอกว่า วินครุฑองค์นี้ทำไมถึงวางแบบนี้ผมก็บอกเป็นงานศิลปะนะมันจะทำไม่เสร็จก็วางไว้ก่อน แม่เขาบอกว่าไม่รู้จะเกี่ยวกับองค์นี้หรือเปล่านะที่วางไว้แบบนี้ ผมก็ใจผมตอนนั้นนะผมไม่เชื่อนะแต่เราก็ยกขึ้นวางไว้ในที่สูงนะครับ อาจารย์เชื่อไหมคือ หลังจากนั้นนะไม่เกินอาทิตย์เดียวอะครับผมขับรถจากบ้านมาร้าน เดินเข้าร้าน นาฬิกาวางอยู่ คือหาเจอแบบไม่ต้องหาเลยอะครับคือทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเหมือนกับซึ่งตอนนั้นนะผมได้เตรียมเงินสด ชดใช้ลูกค้าแล้ว องค์ที่ผมก็เลยเชื่อมากว่าถ้าเรา ปฏิบัติหรือเราบูชาผิดวิธีหรือไม่ดีเนี่ย แม้แต่ผมยังมีความเชื่อว่าท่านน่ะมาอยู่กับผมเองนะคือเราไม่ได้คิดถึงท่านเลยแต่ท่านก็มาให้เรา วางผิดที่บูชาผิดท่านก็ยังทำให้เกิดอุปสรรคมากมายครับ เพราะฉะนั้น ผมว่าการที่บูชาท่านต้องบูชาให้ถูกวิธีด้วยครับ
ก็คือวางที่สูง
ห้ามวางที่ต่ำเด็ดขาดเลย เอานี่เลยนะที่ได้มาเลยนะองค์ที่ย้ายที่บ่อยที่สุดอ่ะคือได้มาจาก เพื่อนคนหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าพ่อเขาน่ะมีครุฑองค์นี้อยู่ที่บ้าน พ่อเขาเป็นผู้ช่วย ผู้จัดการธนาคาร แล้วเขาได้โมเดลครุฑของที่จะทำเป็นองค์ใหญ่ติดธนาคารนะครับไว้ แล้วก็แกก็ห่อพลาสติกแล้วก็เก็บไว้ในตู้ แล้วหลังจากนั้นน่ะเหมือนกับ ตัวแกก็เป็นอัลไซเมอร์ไป แล้วทางครอบครัวของเขาเนี่ยตัวภรรยากับตัวลูก คือธุรกิจมันดาวลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาก็ไปพึ่งทางหมอดู หมอดูก็ทักขึ้นมาว่าเฮ้ยบ้านคุณนะมีครุฑนะ
อืม
คุณบูชาไม่ได้
อืม
แต่เขาก็บอกเขาไม่มีนะ จนเขาก็ไปหาจนเจอ แล้วเขารู้จักผมเขารู้ว่าผมบูชาครุฑ เขาก็เอามาให้ ผมก็เอาไปแขวนไว้บนห้องพระนะครับ เดี๋ยว ที่บ้านเดิมฝ้าถล่มบ้างอะไรบ้างบ้านผมเองนะ
อืม
ผมยังไม่กล้าบอกเขาเลยเพราะกลัวว่าเขาจะตกใจเนาะแต่เราก็คุยกันกับแฟนอะว่าเฮ้ย มันจะใช่เพราะองค์นี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแฟนผมตัวผมน่ะเชื่อแล้วนะว่าน่าจะใช่แต่แฟนบอกว่า ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ท่านน่าจะช่วยเรามากกว่า ผมก็ เราก็ย้ายที่ มันก็ค่อยๆดีขึ้นครับ
อย่างทราบว่าพี่วินมีองค์โขนด้วยแบบองค์พญาครุฑบนห้องพระ
ใช่
พี่วินเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมองค์เนี้ยพี่วินได้มายังไงแล้วทำไมถึงบูชาแบบ
คือผมมองว่าชุดโขน ที่เป็นงานครุฑของไทยอ่ะสวยสวยมากแล้วลักษณะของโขน สังเกตว่าเท้าของท่านอ่ะจะเป็นเทวดาซึ่งเวลาผมมีสภาวะในการเขียนภาพเกิดขึ้นอ่ะ ลักษณะเท้าลักษณะกายของท่านคือจะเป็นประมาณนี้เหมือนจู่ๆเราก็มีความคิดหลังที่เราตั้งห้องพระได้ประมาณ ช่วงเวลาหนึ่งสั้นๆนะครับ มันมีสภาวะขึ้นว่า ท่านต้องอยู่ตรงนี้ เหมือนกับท่านมาบอกว่าจะอยู่ตรงนี้
อืม ก็คือเป็นสภาวะ จิตใจ
ใช่ใช่เราผม
ของเราที่รู้สึกว่าท่านมาอยู่ตรงนี้
ใช่ เราจะไม่ได้สื่อสารกับเหมือนกับว่าเวลาท่านจะสื่อสารกับเราอ่ะมันจะไม่ได้เป็นเสียงพูดหรืออะไรแต่มันจะเกิดสภาวะขึ้นแล้วเหมือนกับความคิดมันก็จะบอกว่าอยู่ตรงนี้
อืม ท่านอยากอยู่ตรงนี้
ท่านจะอยู่ตรงนี้หรือแม้แต่เคยเปิด ครั้งหนึ่งให้เพื่อนของแฟนขึ้นไปไหว้ เขาขอที่ดินเขาอยากได้ที่ดินผืนนี้ ผ่านไปเดือนกว่าก็ ในห้องมันมีแต่ของไหว้เต็มไปหมดนะเขาก็ได้จริง
อืม ก็คือขอพญาครุฑองค์นี้
ๆใช่แต่ส่วนตัวผมเขาขอทั้งหมดเลยเขาเข้าไปไหว้ขอ แต่ส่วนตัวผมนะ
อืม
ผมไม่ได้ขออะไรคือส่วนมากผมจะทำเป็นงาน แต่ว่าผม ก็สามารถผ่านช่วงวิกฤตต่างๆได้โดยที่เงินไม่ได้ขาดมือนะ
ปัจจุบันนี้พี่วินยังวาดรูปพญาครุฑอีกไหม
ผมก็ยังเขียนอยู่เรื่อยๆเพราะว่าตัวผมเองอ่ะผมเป็นคนชอบวาดภาพอยู่แล้วครับ คือสมัยก่อนตอนที่เรายังไม่มีจุดหมายยังไม่ได้เจอกันเนาะ เราก็เขียนเราก็ชอบเขียนนู่นเขียนนี่นักฟุตบอลวาดนู่นวาดนี่ไปเรื่อยครับจนพอเรามาเจอท่านอ่ะเราก็จะโอเค อันนี้ผมเขียนแต่ท่านเลยครับเป็นหลักๆเลย
อืม คือห้องพระก็มีรูปพี่วินวาดเยอะแยะไปหมดใช่ไหม
มีอย่างองค์นี้นะครับคือองค์แรกที่ผมเอาไว้หน้าบ้านเลยเป็นของหลวงพ่อแดงวัดฝาโถ สุพรรณบุรีครับท่านสร้างครั้งเดียวไม่เกิน400-500องค์ไม่ถึง500หายากมาก แล้วอาจารย์เป็นคนแนะนำว่าให้วางประทะประตูเลยจะป้องกันสิ่งที่ไม่ดีคือผมตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าบ้านหลังนี้เป็นของผมแล้วอ่ะก็จะให้ห้องนึงเลยกับท่านครับก็จะเห็นเลยว่าห้องทั้งห้องจะมีครุฑเป็นหลักเลยองค์นี้ที่ผมเล่าว่าผมวางท่านไว้ที่พื้นด้านล่างแล้วไม่ยอมทำให้เสร็จสักที
อืม
แล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นมากมายเลยจนสุดท้ายที่แม่บอกว่าให้ยกท่านขึ้นแล้วผมก็ทำท่านจนเสร็จก็คือปัญหาทุกอย่างก็คลี่คลายหมดครับ
อย่างตรงนั้นนะครับที่มีเศียรครุฑพี่วินช่วยเล่าให้ฟังหน่อยไหมความเป็นมายังไง
มันจะมีความเชื่อที่เขาพูดถึงครุฑเก้าสีอันนี้ผมก็เลยสั่งช่างทำขึ้นให้ครบ9สีตามที่เขาแชร์ข้อมูลกันอันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นความชอบส่วนตัวว่าคือทำให้ครบ9สี
องค์นี้ลักษณะท่านเป็นยังไงครับพี่วิน
ครุฑทิเบต
ครับ
คนทิเบตจะเรียกว่าขยุงเป็นครุฑที่อยู่ที่หุบเขา หุบเขาครุฑเขาจะมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งที่เขาเรียกว่าภูเขาครุฑเลย ซึ่งลักษณะของครุฑทิเบตอ่ะเขาก็คือจะมีเขาพุงพุ้ยเท้าเป็นนกก็คือจะมีลักษณะเป็นประมาณนี้เป็นครุฑอ้วนแล้วก็จะมีทั้งหมด5สีครับ
ห้องพระพี่วินที่นี่คือพี่วินนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมบ่อย
ทุกวันผมสวดมนต์ทุกวัน
ทุกวัน
ครึ่งชั่วโมงทุกวันตอนเช้าครับ
อย่างครุฑองค์ไหนครับที่พี่วินเคยวาดไว้แล้วก็สร้างขึ้นมาพี่วินพอจะเอาให้ชมได้ไหมครับ
อ๋อโอเค อันนี้คือผมได้แนวความคิดมาจากครุฑองค์ที่เก่าแก่ที่สุดที่เจอในประเทศไทยก็คือเจอที่คูบัวเมืองโบราณ
คือบัวมา
เป็นงานปูนปั้นลักษณะอ้วน แต่เราก็มาประยุกต์กับเครื่องทรงให้เป็นมหาราช
ครับ
อยู่ในท่าประทานพรครับ
องค์นี้คือองค์แรกเลยที่วาดมาแล้วปั้นออกมา
องค์นี้ผมร่างแบบก่อนที่จะ finish อ่ะผมได้ไปปรึกษากับอาจารย์อนันต์สวัสดิสวนีอดีตผอ.ช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
ครับ
ตอนแรกองค์นี้จะมีปีกอยู่ด้านนี้ แต่อาจารย์บอกว่าถ้ามีแล้วถ้ามีด้านหลังแล้วตรงนี้ไม่ต้อง
อืม อืม
องค์ตอนแรกจะมีปีก
ครับ
อยู่ตรงนี้ด้วยครับ อาจารย์ก็เมตตาช่วยแก้แบบให้ จนสมบูรณ์เป็นองค์นี้ครับ
ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดผู้ชมเห็นแล้วผมอยากบูชาศรัทธาองค์เนี้ยพี่วินจะจัดสร้างอีกไหมหรือว่าหมดแล้ว
องค์นี้ไม่มีแล้วแล้วบล็อกที่เป็นยางเป็นปูนผมทำลายทิ้งกับมือหมดเลยครับ
อืม
องค์นี้มีคนต่างชาติขอบูชาด้วยผ่านทางเพจเข้ามาครับ
ครับ
มีจำนวนกี่องค์ครับที่สร้าง
ผมสร้างทั้งหมด9ชิ้น
เก้าองค์
พระองค์
ใช่
ก็องค์นี้ใช่ไหมที่พี่วินเล่าให้ฟังตอนแรกว่าที่มีเกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์ กับช่างใช่ไหม
องค์นี้ใช่
องค์นี้อ๋อ
ช่างบอกว่าให้แก้แบบด้วยการเอาส่วนนี้ออก
ครับ
ปรับตรงนู้นตรงนี้ให้ไม่เหมือนเดิมเราก็ทำเพิ่มได้อะไรเงี้ยโทรศัพท์ตัดเลย
อืม อืม
โทรศัพท์ดับทันทีเลยครับ
ครับ
ก็คืออย่างภาพนี้ ผมมาวาดช้างขึ้นมาก่อน ว่ากำลังอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุหลังจากที่ผมวาดองค์ประกอบเสร็จหมดแล้วด้านบนน่ะว่างอยู่มีพระพุทธแล้วนะครับแล้วผมก็ทิ้งไปเลยคือมันไอเดียเรามันหายไปเลยหลังจากที่ผมบวชแล้วเจอท่าน จนผมมาลงองค์ครุฑตรงนี้ผ่านมา17ปีผมถึงมาใส่องค์ครุฑภายหลังครับแล้วก็มาที่ภาพนี้ องค์นี้ผมว่าตอนที่ท่านกำลังแสดงฤทธิ์มีเศียรจำแลงเศียรขึ้นมาเพื่อบุกชิงน้ำอมฤตไปช่วยมารดาครับอาจารย์หลังจากนั้นก็ท่านก็ได้เป็นพาหนะของพระวิษณุ ไฮไลท์จะเป็นภาพพิมพ์อันนี้ผมคือภาพที่มีราคาแล้วก็หายากเป็นภาพงานของอาจารย์ถวัลย์ครับแล้วก็มีลายเซ็นสดของอาจารย์ด้วยซึ่งปกติแล้วอาจารย์จะไม่ค่อยเซ็นแต่เหมือนกับงานชุดนี้อาจารย์เซ็นให้แล้วก็มีภาพเป็นครุฑตรงนี้พอดี ภาพนี้เป็นงานภาพพิมพ์สีของอาจารย์เฉลิมชัยครับแล้วอาจารย์ก็เมตตาเซ็นสดให้คือผมเคยไปหาอาจารย์ที่วัดร่องขุ่นอันนี้ผมก็จำลองมาจากตอนที่ท่าน บุกสวรรค์ในปุราณะเขาเล่าว่าการแสดงฤทธิ์ของท่านเนี่ยเหยียบเท้าลงไปบนพื้น จะเกิดไฟลุกท่วมไปหมดเลยก็จะสังเกตได้เลยว่าทุกภาพที่ผมเขียนตอนที่ท่านแสดงฤทธิ์เนี่ยเท้าท่านเหยียบลงพื้นเมื่อไหร่ก็จะเป็นไฟเกิดขึ้นครับอันนี้แหละครับคือภาพที่ผมวาดจากความฝันที่ฝันว่าท่านมาอยู่ด้วยแล้วผมก็ตื่นขึ้นมาแล้ววาดคืนนั้นเลยเป็นภาพพญาครุฑ
เมื่อวันที่
ยืนบนหลังสิงโตครับ วันที่26 47 20 ปีใช่ภาพนี้เขียนมา 20 ปีแล้วครับกระดาษเปื่อยๆแล้วครับ
ดีเลยนะครับ 20ปีพอดี
สำหรับผมจะพูดจากประสบการณ์ตัวเองนะครับก็คือ ห้ามวางต่ำวางกับพื้นไม่ได้เลย ส่วนสิ่งที่ผมส่วนความเชื่อของผมที่เชื่อว่าทำแล้วท่านชอบก็คือการบริจาคเลือดช่วยเหลือคนอื่น การทำงานสุจริตเสียภาษีถูกต้อง อันนี้ผมรู้สึกมีความรู้สึกว่าท่านชอบแล้วถ้าเราทำแบบนี้ ปัญหาต่างๆในชีวิตเราคลี่คลายหมดทุกอย่าง